รวยแค่ไหนข้ามทวีปมาสมแล้วเป็นภรรยาเศรษฐี ล่าสุดไอซ์ อภิษฎาบินตรงจากอิตาลีแค่มาทำสิ่งนี้ก่อนกลับทันที เป็นอีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังมากฝีมืออย่างไอซ์ อภิษฎา เราจะเห็นว่าแม้ลูกหนึ่งแล้ว เธอก็ยังสวยเป๊ะไร้ที่ติ และแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานการแสดงเท่าไหร่ แต่ก็มีผลงานด้านพิธีกรอยู่ เธอนั้นก็รักงานมากๆ ถึงขั้นที่ไปใช้ชีวิตที่อิตาลีกับครอบครัว ก็บินตรงกลับไทย เพื่อมาถ่ายรายการวันเดียว โดยเธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @อภิษฎา บอกว่า ใช่ค่ะ บินกลับมาจากอิตาลีเพื่อมาถ่ายรายการศึก 12 ราศี แล้วบินกลับวันนี้ แฮชแท็ก ทำงานเอาสังคม ทำงานที่มีแต่เสียงหัวเราะตั้งแต่เช้าจนเย็น ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับถึงกับต้องปรบมือรัวๆ ให้กับสาวไอซ์เลยทีเดียว อีกทั้งไม่นานมานี้คุณแม่สายแซ่บไอซ์ อภิษฎา ออกมาเปิดใจถึงชีวิตหลังคลอดผ่านรายการ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 131 พร้อมเผยเหตุผลที่เลือกแต่งงานกับสามีฝรั่งคนนี้ โดยพิธีกรถามว่าทำไมเห็นแต่หน้าลูกไม่เคยเห็นหน้าสามี ไอซ์บอกว่าก็ดูหน้าลูกสาวน้องเลอานั่นแหละ เหมือนกันเลย ไอซ์เผยจุดเริ่มต้นตอนเจอสามีเพราะเพื่อนแนะนำ ตอนแรกจะไม่ไปเจอเพราะไม่ชอบฝรั่ง แถมไม่มีรูปให้เห็นก่อน แต่เบี้ยวมา3รอบเลยยอมไปเจอ กะว่าถ้าไม่ถูกใจก็เลิกคุย แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้น่ากลัว ไอซ์บอกว่าสามีเป็นคนที่อยากมีลูก และคุยเรื่องนี้กันตั้งแต่เริ่มคบ โดยเธอบอกอีกว่าบางทีคนที่เราชอบอาจไม่ใช่คนที่เราอยากแต่งงานด้วย ส่วนตัวอยากแต่งงานกับคนที่เรารู้สึกเกรงใจ และมีความเป็นผู้นำ เพราะตัวเราก็เป็นจอมบงการ จัดแจงชีวิตคนอื่น พอเจอผู้ชายคนนี้เขาก็มาแนววงการ พอเจอผู้ชายคนนี้เขาก็มาแนวบงการ เพราะเขาบอกว่าเขาบงการคนในออฟฟิศมาตั้งกี่พันคน แต่พอถึงเวลาเราก็คิดว่าถ้าเราต้องเลือกคนคนหนึ่งมาบงการชีวิตเรา เราเลือกคนนี้ อยากอยู่บ้านแล้วเป็นชะนีตัวน้อยๆบงการชีวิตหนูเลยค่ะ รู้สึกชอบตัวเองเวอร์ชั่นนี้เวลาอยู่กับเขา